สคบเตือนภัยคุณผู้ชมครับแน่นอนเรื่องราวที่กำลังฮอตแล้วก็เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการซื้อขายทองออนไลน์ซึ่งต้องบอกว่ามีพี่น้องประชาชนครับเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะกับการที่ไปซื้อขายทองออนไลน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนที่มีเรื่องราวของการไปซื้อแล้วบอกน้ำหนักไม่ตรงบ้างนะฮะเรื่องราวจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการควบคุมสินค้าทองคำเนี่ยก็คือทั้งฉลากด้วยทั้งเรื่องราวของการโฆษณาต่างๆด้วยซึ่งเรื่องนี้ครับรายละเอียดข้อมูลต่างๆที่จะมาให้คุณผู้ชมได้ชมในตอนนี้เนี่ยจะสร้างความกระจ่างในเรื่องของการซื้อขายทองรูปพรรณหรือว่าทองออนไลน์วันนี้ฮะเรามีหนึ่งสายใช่ไหมฮะน้องเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ นางสาวทรงสิริจุมพลค่ะ อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะมาพูดคุยอ่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเรานะฮะแต่แน่นอนหลายคนที่ติดตามเรื่องของประเด็นนี้ฮะต้องบอกว่าหลายคนที่ได้มีการซื้อขายทองออนไลน์ก็จะเห็นว่ามีการขายแล้วก็บอกว่าทองจริงบ้างนะฮะแต่พอไปตรวจปรากฏไม่มีทองเลย
อ๋อค่ะ แต่การซื้อทองนี่ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะพี่บอล
อ่า
ซื้อทองคำนี่คือเงินจะต้องใช้เงินหลายบาทนะ
หลายบาทด้วยในส่วนหนึ่งนะมีสินค้าต้องบอกว่าทองคำต้องมีฉลากด้วยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะอย่างที่น้องเมย์แนะนำคุณผู้ชมต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณทรงสิริจุมพลรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับวันนี้จะมาพูดคุยในประเด็นสคบกับทองรูปพรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับต้องเรียนถามคำถามแรกเลยกับประเด็นข่าวที่ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนอกสนใจอยู่ในขณะนี้กับกรณีของการซื้อขายทองออนไลน์สคบครับมีมาตรการยังไงบ้างที่จะมากำกับดูแลไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายทองออนไลน์ครับ
ค่ะ ค่ะในการขายสินค้าออนไลน์นะคะ
ค่ะ
ถ้ามันมันจะมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะคะพรบขายตรงและตลาดแบบตรงนะคะ
ครับ
ค่ะ
การขายสินค้าออนไลน์ที่มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีอ่ะ ต้องมาจดทะเบียนที่สคบนะคะอย่างสิทธิของผู้บริโภคก็คือนะคะ
อืมต้องจดทะเบียน
อย่างกรณีที่ซื้อสินค้ามาแล้ว อาจจะไม่พอใจ
อืม
นะคะ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับสินค้าดีหรือไม่ดีนะคะ พอไม่พอใจสามารถคืนได้ภายในเจ็ดวัน
อืม อ่า
นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากรณีอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นยาสีฟันอะไรก็ต้องมีการใช้งานตามปกตินะคะ เพราะเจ็ดวันนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้เยอะแต่ไม่พอใจนะคะ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างสามารถคืนได้ภายในเจ็ดวัน
อืม
แล้วผู้ประกอบธุรกิจก็ต้องคืนเงินภายในสิบห้าวันนะคะ อันนี้เรื่องของการควบคุมในภาพรวมนะคะ แล้วก็การซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยนะบางตัวมันอาจจะเหมาะนะคะ ที่จะมีการซื้อขายออนไลน์นะคะแต่บางตัวอย่างเช่นรถยนต์มือสองปัจจุบันก็มีการซื้อขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางออนไลน์ แล้วคนก็ยังไม่เห็นยังไม่ไม่รู้สภาพของสินค้า ก็เหมือนเรื่องของทองรูปพรรณนะคะทองรูปพรรณเนี่ยพอซื้อออนไลน์นะคะ
อืม
จากกรณีที่เป็นข่าวเนี่ย ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีการสรุปรายละเอียดว่าน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าในการที่แบบนำเสนอขายนะคะ
อืม
มีการไลฟ์สดเนี่ย ก็บอกว่า เก้าสิบเเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ
อืม
แล้วผู้บริโภคก็จ่ายเงินไปนะคะเวลาเทียบกับทองที่จำหน่ายอยู่ทั่วไปอะนะ
ค่ะ
ครับ
พวกทอง เก้าสิบหกจุดห้า ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ราคาก็ นะใกล้เคียงกันนะคะบางคนก็ซื้อเยอะเขาก็มีความคาดหวังว่าถ้าเขาไปขายสมมติว่าเขาซื้อมา สามหมื่น กว่าบาทใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะไปขายมันก็ต้องได้ใกล้ใกล้เคียงกับ
ใกล้ๆกับ สามหมื่น กว่าบาทอืม
สามหมื่น อ่ะใช่ค่ะก็ต้องอ่ะ สองพัน สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า อ่ะหรือสามหมื่น
ไม่ไม่เหลื่อมกว่านี้ใช่ไหมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ คือคือตัวนี้นะคะก็ถ้าเป็นทองเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าควรจะไปซื้อจากร้านค้านะคะเพราะว่า
อืม
มันก็จะมีโลโก้ใช่ไหมคะที่ทอง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของปริมาณความบริสุทธิ์ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนสินค้าอื่นที่สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้โดยง่ายอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าทองคำนี่นะคะราคามันไม่ใช่ถูกๆนะคะเราก็ต้องไปเห็นของจริงอันนี้น่าจะดีกว่านะคะ
ใช่ อืม
ใช่ค่ะ
ครับ นี่คือในส่วนแรกเลยที่เห็นกรอบกว้างๆของทางสคบที่เข้ามากำกับดูแลในเรื่องของการไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ
ค่ะ
แต่นี้มาลงรายละเอียดกันบ้างดีกว่า เป็นความรู้สำหรับพี่น้องประชาชนในการที่จะไปซื้อทองนะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าในเรื่องของทองรูปพรรณเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าควบคุมฉลากด้วยใช่ไหมฮะท่านครับ อยากให้ลงรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างอะครับ
ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะก็มีประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับที่หกนะคะ นะคะคณะกรรมการว่าด้วยฉลากเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการเฉพาะเรื่อง ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็จะมีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะก็กำหนดให้ทองรูปพรรณเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก ซึ่งในการไปซื้อขายทองนะคะมันก็ต้องมี การระบุชื่อสินค้าสินค้าเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือนะคะ แล้วก็น้ำหนักกี่กรัมนะคะถ้าหนึ่ง
เดี๋ยว เหมือนสัญ
สัญสัญสัญญาณ
บาทก็
สัญญาณเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อไปอีกทีดีกว่า
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อไปอีกอีกทีนึงดีกว่านะคะ
ใช่เหมือนกับสัญญาณสายจะขัดข้องนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานประสานอีกทีนึง
ค่ะ
อย่างที่ทราบกันเรื่องของสินค้าทองคำรูปพรรณ
อ่ะ เป็นอย่างที่บอกไปควบคุมฉลากด้วยและอย่างที่บอกที่ท่านพูดไปเมื่อกี้ว่า
ควบคุมฉลากนะ อืม
ทองคำนะมันมีตั้งแต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าหก
อืม
ก็มันก็จะมีหลายหลายอันเนี้ยเนาะหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายเกรดอะคะเขาเรียกหลายแบบเออ
หลายแบบหลายแบบด้วยแล้วก็เรื่องราวของการซื้อเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องมีการควบคุมในเรื่องของฉลาก ไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อร้าน เวลาคุณผู้ชมจะไปซื้อทอง
เขาจะมีสลักไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องมีให้ครบถ้วนนะฮะ นี่คือความรู้ที่ผู้บริโภคควรจะได้รับด้วย แล้วก็มีราคาทองประจำวันด้วยใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
รวมถึงป้ายฉลากสินค้าที่ในถาดทองก็ต้องมีการระบุเอาไว้ด้วย มีอะไรอีกครับ มีหลายเรื่องเลยเนาะ
อ่า ใช่ค่ะก็จะมีอย่างเช่นว่าถ้าหากเราไปซื้อยก
ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชม อืม
ถ้าหากเราจะไปซื้อทองสักแต่แต่แต่เข้าใจว่าช่วงเนี้ยออนไลน์เนี่ยชักจูง
อ้าว
จิตใจ คนซื้อเพราะว่าราคาถูกกว่าที่จะต้องจะต้องไปซื้อที่ร้านอีกอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะการซื้อทองคำเนี่ย
ใช่
มันต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก ถ้าเราได้เห็นของจริง
อืม
หรือเราได้ไปซื้อที่ร้านเขามีสลักหลังเขามีใบรับประกันอะไรมาให้เรานี่ก็น่าจะ
สะดวกกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่า
สะดวกกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านั่นเองนะคะ
อ่า นะฮะแนะนำจากท่านที่มีความรู้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านอยู่ในสายกับเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้นี้ทีมงานขออนุญาตต่อสายกลับไปใหม่นะฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ต้องประทานโทษด้วยสัญญาณสายขัดข้องไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ แล้วมาพูดกันต่อถึงเรื่องของทองรูปพรรณที่เป็นสินค้าควบคุมฉลากนะคะ
ค่ะชัดเจน
ไล่อีกทีหนึ่งเนาะ
ไล่อีกสักทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้สัญญาณขาดหายไปค่ะ
อ่า เชิญเลยครับท่านครับ
ค่ะ ก็มีประกาศคณะกรรมการด้วยฉลากนะคะกำหนดให้ทองรูปพรรณเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการระบุชื่อสินค้าเป็นสร้อยมือสร้อยข้อมือนะคะ
อืม
เป็นแหวนเป็นจี้นะคะ ไว้ที่ถาดที่เขาขายสินค้า ถ้าเราเดินไปที่ร้านทองใช่ไหมคะก็จะมี
ครับ
ค่ะ
อ่ะต้องระบุชื่อสินค้า
อืม
เรื่องของน้ำหนักกี่กรัมถ้าหนึ่งบาทเนี่ยมันต้องไม่น้อยกว่า
น้ำหนักอืม
สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัมใช่ไหมคะเขา
ครับ
ค่ะ
จะเขียน สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัมนะคะ ไว้ที่ถาดสินค้าเลย
อืม
แล้วก็ปริมาณความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณนะคะ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ที่มีการซื้อขายทั่วไป หรือถ้าทองมันมีความบริสุทธิ์ต่ำกว่า เก้าสิบหกจุดห้า ก็ต้องระบุไว้ด้วย หรืออาจจะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ
อืม
ระบุความบริสุทธิ์
อืม ค่ะ
คือที่อยู่ของร้านก็อาจจะติดไว้ภายในร้านนะคะ
อืม
แล้วก็ราคาที่สำคัญมากก็คือราคาซื้อขายแต่ละวัน รวมทั้งรับซื้อคืนทองรูปพรรณ
อืม
อืม
นอกจากซื้อเข้าขายออก คือมันก็ประมาณ สี่หมื่น เศษๆใช่ไหมคะ ราคาทอง
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างสูง อ่าซื้อรับซื้อคืนทองพันก็คือมีคนเอาไปขาย อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ต้องติดไว้นะคะว่ารับซื้อเท่าไหร่ต่อหนึ่งบาท
อืม
ที่ต่อหนึ่ง สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัม ก็จะมีการคำนวณนะคะ แล้วพอปี สี่หก เนี่ยค่ะ ก็จะมีออกประกาศเพิ่มเติมในเรื่องของนะคะ เกณฑ์ในการรับซื้อคืนทองรูปพรรณตามที่สมาคมค้าทองคำประกาศก็คือกรณีที่เราไปขายร้านเดิมเราอ่ะ อ่ะเขาหักได้ไม่เกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ จากสมมติว่าห้าร้อยก็หักหักนี่ค่ะ หักห้าสิบบาท
ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออใช่ค่ะ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ร้อยหนึ่งก็ห้าบาทอะไรเงี้ยนะคะเทียบง่ายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเป็นร้านทองย่านเยาวราชเนี่ยนะคะ
อืม อืม
เราบอกไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะถูกหักแค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่เกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้นแต่สินค้าเรามันชำรุดนะคะเขาก็อาจจะเป็นประเด็นว่ามันต้องไปทำการหลอมใหม่
อืม
แต่ถ้าสินค้าเราคุณภาพดีอ่ะนะคะ เขาก็ต้องหักไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาทองในแต่ละวันนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นการันตีให้กับตัวผู้บริโภคนะคะ ก็ควรจะไปซื้อจากร้านทั่วไปนะคะร้านทั่วไปเนี่ย
อืม
มันก็จะมีตามเขตต่างๆใช่ไหมคะ ในกทมหรือต่างจังหวัด
ค่ะ
มีร้านค้าในอำเภอ อันนี้เขาก็จะรับนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็รับจากผู้ผลิตนะคะ ที่อยู่กรุงเทพมหานคร
อืม
หรืออาจจะมีผู้ผลิตจากต่างจังหวัดบ้าง แต่อาจจะไม่มากนะคะ มันก็จะรู้ว่าอ่าเวลาไปขายคืนน่ะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะไม่สะดวกไปขายคืนร้านเดิมใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะส่องอ่ะก็จะไปส่องดูเรื่องโลโก้
ค่ะ
เรื่องปริมาณความบริสุทธิ์
อืม
นะคะหรืออาจจะมีการทดสอบเบื้องต้นบางบางร้านเขาก็อาจจะมีร้านใหญ่ๆอาจจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะ
อืม
หรือถ้าไม่มั่นใจเนี่ยถ้าตรวจนะคะถ้าละเอียดจริงๆก็คือต้องหลอมละลายแต่มันก็จะเป็นลักษณะของการทำลายชิ้นงานอะไรเงี้ย
อื
นะ
อืม
ม
อ่าก่อนที่เขาจะเหมือนว่ารับซื้อคืนเขาก็ต้องมีการตรวจสอบเบื้องต้นหรือบางร้านก็อาจจะไปฝนใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ที่เรารู้กัน
เพื่อตรวจดูทองใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นเบื้องต้นในการที่จะควบคุมเป็นทองคำเป็นสินค้าควบคุมฉลากต้องมีหลักเกณฑ์ตามที่ท่านบอกเลยชื่อประเภทสินค้าชนิดของทองรูปพรรณนะฮะชื่อสถานที่ประกอบการปริมาณความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณต้องระบุเอาไว้ให้ชัดเจนในฉลากด้วยน้ำหนักของทองคำ
ใช่ น้ำหนักของทองคำด้วย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยให้ระบุราคาเป็น ให้ชัดเจนแก่ผู้บริโภคด้วยนะคะ
อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ข้อกฎหมายกำหนดในการที่จะซื้อทองรูปพรรณอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องเรียนถามเลยกรณีที่หลายๆคนสนใจแล้วก็เป็นประเด็นอยู่เช่นเดียวกันก็คือเรื่องค่ากำเนิด
อา
อ่าตรงนี้อยากให้ท่านอธิบายถึงคำว่าค่ากำเนิดให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการฟังหน่อยฮะท่านครับ
ค่ะ เอาค่ะทองอย่างถ้าเราไปซื้อที่ร้านในแต่ละถาดเนี่ยนะคะค่าแรงมันอาจจะไม่เท่ากันนะคะคือขึ้นอยู่กับชิ้นงานถ้าเป็นกรณีที่เป็นกรอบพระใช่ไหมคะ
อืม ครับ
กรอบพระเนี่ยนะคะเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้เป็น เก้าสิบหกจุดห้า เพราะว่าถ้า
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า มันแข็งไปมันก็จะขึ้นรูปทำลวดลายไม่ได้
ค่ะ
ค่าแรงมันอาจจะแพงใช่ไหมมันมีลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะถึงหลักพันแต่ถ้าเป็นพวกสร้อยคอสร้อยข้อมือต่างๆที่ลายมันไม่ได้สลับซับซ้อนมากค่าแรงมันก็จะอยู่ที่ช่วง
อืม
สองร้อยถึงห้าร้อยนะคะเขาก็ต้องติดไว้ว่าช่วงค่าแรงในถาดเนี้ยมันมีเท่าไหร่บ้างแต่เวลาผู้บริโภคไปซื้อเวลาหยิบสินค้ามานะคะเขาก็จะบอกว่าอันนี้คือราคาค่าแรงเท่านี้นะคะ
อื ม อืม
สองร้อย สามร้อยหรืออาจจะมีการลดในส่วนของค่าแรงแต่ว่าราคาทองนั้นมันมาตรฐานอยู่แล้วอันนี้เขาก็ต้องแสดงไว้ด้วยนะคะแต่ว่าพอ
อืม
อืม
ในแต่ละถาดพอสินค้ามันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็จะระบุว่าอันนี้ถาดเนี้ยอ่ะนะสี่ร้อยถึงหกร้อยสองร้อยถึงห้าร้อยนะคะแล้วเขาก็จะบอกผู้บริโภคอีกทีว่าไอ้ชิ้นเนี้ยนะคะมันเท่าไหร่ก็อาจจะมีการไปต่อรองลดราคากันเองก็อีกอีกเรื่องนึงนะคะแต่ต้องแสดงไว้ด้วยนะคะ
ครับ อ่าเป็นข้อกำหนดของกฎหมายที่จะต้องมีการกำหนดค่ากำเนิดเอาไว้ให้ชัดเจนใช่ไหมฮะ
อืม ก็คือค่า
ค่ะ
ค่า เอ่อ ค่าช่างฝีมือนั่นแหละใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืมต่อมานะฮะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหากันอยู่แล้วก็หลายๆคนก็มีข้อถกเถียงกันกรณีของการรับซื้อคืนบ้างถามท่านรองเลยนะฮะกรณีของการรับซื้อคืนทองรูปพรรณเกี่ยวกับเรื่องของราคาทองคำเนี่ยอยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนมันมีข้อกำหนดมันมีหลักเกณฑ์ยังไงในการรับซื้อคืนทองคำอะฮะ
ค่ะจริงๆแล้วมีประกาศของกรมค้าภายในนะคะนะคะก็
อืม
การันตีในลักษณะที่ว่าถ้าซื้อร้านนี้
อืม
นะคะ ไปขายคืนร้านเดิมนะ ก็ต้องหักไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามที่แจ้งไปแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเราไปร้านอื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้านอื่นมันก็ไม่ได้มีกฎหมายบังคับนะคะ เขาก็เขาก็จะพิจารณาจากชิ้นงาน ถ้าชิ้นงานมันอาจจะแบบสร้อยมันขาดด้วย ต้องเอาไปหลอม
อืม อืม
พอไปหลอมไปทำใหม่มันก็มีค่าแรงในการทำใหม่ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็อาจจะหักมากกว่า
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นร้านทองที่เราเราซื้อแล้วเราไปขายคืน
อืม
ถ้าเขาหักเกินจากนี้โดยที่ไม่มีเหตุผลนะนะ งานเราเราเพิ่งซื้อไปไม่นาน แล้วก็มันยังใหม่อยู่อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะร้องเรียนได้นะคะ อันนี้มันจะ
อืม
อืม
กฎหมายของกรมค้าภายในแล้วทางสคบก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยนะคะ
ครับ
มาออกประกาศฉบับที่ปีสี่หกที่เราให้ฟังอะนะคะว่าเขาจะต้องเขียนไว้นะคะ
ครับ
ในการคำนวณนะคะ เรื่องของการรับซื้อคืนน่ะนะคะ ไม่เกินตามที่สมาคมค้าทองคำกำหนดก็คือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าบางร้านเนี่ยก็อาจจะหักหักน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ
อืม
อาจจะเป็น
สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สุดแล้วแต่อืมอืมอืม
สามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะใช่ใช่ค่ะ คนเขาเชื่อมั่นไงคะ เขาบอกว่าซื้อเยาวราชร้านเนี้ยนะคะ
อืม
ขายคืนก็ได้ราคาดีนะคะ เพราะ
อืม
อืม
ว่าการทำทองเนี่ยเขามีทั้งขายส่งขายปลีกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ เขาก็อาจจะมีมีส่วนลดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้หักถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆร้านที่เป็นผู้ผลิตอะค่ะ
อืมก็จะหักกันแค่ประมาณสองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็จะมี มีกฎหมายรองรับใช่ค่ะ
ครับ
อืม นะคะ ถ้าหาก เอ่อ ผู้บริโภคนะคะ เอ่อ ได้ไปเจออะไรแบบนี้มา หรือว่ามีบทกำหนดลงโทษยังไงบ้างคะ
อืม
ถ้าหากแบบผู้ประกอบธุรกิจร้านทองเนี่ยได้ฝ่าฝืนดังที่ท่านได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีบทลงโทษยังไงบ้างคะ
อืม
คือทองก็จะมีทั้งผู้ผลิตกับผู้ขายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผู้ผลิตเราก็จะนึกถึงเยาวราชใช่ไหมที่เป็น
อ
อืม
เจ้าของ
า ค่ะ
ยี่ห้อต่างๆ แต่ทีนี้ผู้ขายเนี่ยก็คือตามร้านค้าที่เราไปขาย ถ้าเป็นกรณีของผู้ผลิตนะคะ ก็ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ มาตรา ห้าสิบสอง เนี่ย กรณีที่สินค้านะคะจะทำสลากไม่ถูกต้องหรือไม่ระบุรายละเอียดมันตามที่แจ้งไปแล้วอะ ก็ระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าเป็นการกระทำของผู้ขาย นะคะ ผู้ขายก็ต้องให้รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็ระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ อันนี้ในการปรับจริงๆน่ะก็เป็นดุลพินิจนะคะของท่านเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ว่าถ้าเป็นร้านเล็กใช่ไหมคะ
อืม อืม
อันเนี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ปรับแบบเป็นโทษเต็มนะคะ หรือแล้วก็ต้องดูด้วยนะคะ ดูความสามารถของผู้ประกอบธุรกิจด้วย ดูลักษณะการประกอบธุรกิจด้วยอะค่ะ ก็จะมีการนะคะปรับอาจจะไม่ได้ปรับ เต็มจำนวนนะคะ แต่ก็ดูเป็นกรณีกรณีไปรายเล็กรายใหญ่หรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลาปรับเนี่ยนะคะ กรณีเป็นนิติบุคคล เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยนะคะ นอกจาก ปรับไอ้ตัว หุ้นส่วนนะหรือกรณีที่เป็นบริษัท
อืม
นอกจากปรับตัว บริษัทแล้วก็มีผู้รับผิดชอบด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกรรมการต้องรับผิดร่วมด้วยนะคะ
อืมก็เรียกว่าต้องรับผิดร่วมกันในการกระทำความผิดด้วย
มีทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ผู้ขายด้วย
อืม ครับผมถามถึงกรณีในส่วนของการควบคุมฉลากของสินค้าทองคำไปแล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนก็สนใจก็คือเรื่องของการโฆษณา
ค่ะ
อืม
เห็นบอกว่ามีข้อกฎหมายที่ออกมาควบคุมด้วยใช่ไหมฮะเรื่องของการโฆษณาไม่ให้โฆษณาเป็นเท็จไม่ให้โฆษณาเกินจริงรายละเอียดเป็นยังไงอะครับท่านครับ
ค่ะ คือก็การโฆษณาเนี่ยต้องนะคะใช้ข้อความที่เป็นธรรมกับผู้บริโภค
อืม อืม
นะคะตามมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
ครับ
ต้องไม่เป็นเท็จเกินจริงหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิด เรื่องของการโฆษณาเรื่องของฉลากก็หลักการเดียวกันนะคะแต่ทีเนี้ยพอพอมีการไปไลฟ์สดขาย
อืม อืม
อ๋อเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้แล้วปรากฏว่ามีการตรวจสอบนะคะแล้วมันไม่ถึง
มันไม่ถึง
อันนี้ก็จะผิดอ่ะผิดโฆษณาเป็นเท็จ
อา
นะหรือกรณี
ผิดโฆษณาเป็นเท็จ
กรณีที่แสดงไว้เป็นเรื่องของฉลากเนี่ยก็อาจจะผิดเรื่องฉลากเป็นเท็จถ้าตรวจสอบแล้วมันไม่ตรงนะคะฐานความผิดก็
อืมโอ้
อันเดียวกันนะคะระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะแล้วมันก็จะมีเรื่องของแถม
อืม
อาของแถมอีก
ค่ะ
กรณีที่ใช่ค่ะมีการขายหรือโฆษณาไปด้วยแล้วมีของแถมมันก็จะมีกฎกระทรวง
อืม
นะคะภายใต้พรบคุ้มครองโทษเนี่ยอย่างในของแถมมันก็ต้องระบุรายละเอียดว่าของแถมคืออะไร
อืม
นะคะแล้วก็มูลค่าของแถมวันเดือนปีที่เริ่มต้นสิ้นสุด นะคะอย่างตัวนี้มันก็จะมีโทษเบาหน่อยนะคะถ้าผิดแค่เรื่องกฎกระทรวงอะระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน
อืม
หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะแต่ถ้ามันพบเรื่องของการโฆษณาเนี่ย ในอันเดียวกันนะคะ
อืม
เราก็จะลงโทษบทที่เป็นบทหนักหรือเรื่องของฉลากสินค้าใช่ไหมคะอาจจะฉลากไม่ถูกต้องด้วยฉลากเป็นเท็จด้วยพอโทษเรื่องของฉลากเป็นไม่ถูกต้องมันมันมากกว่านะคะก็จะลงเรื่องของฉลากไม่ถูกต้อง
อืม อืม ที่หนักกว่า
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไปพบการโฆษณาอีกนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของประเด็นโฆษณาเป็นเท็จเนี่ยก็ต่างกรรมกันก็จะไปลงโทษของเรื่องของการโฆษณา
อืม
ก็จะนับแบบนี้ค่ะหรือว่าเอาไม่ไปจดทะเบียนเรื่องของ
อืม
ธุรกิจนะคะที่เป็นตลาดแบบตรงหรือธุรกิจออนไลน์ก็จะแยกกันนะคะ
ก็หลาย
อืม
คนละ
กรณีเลยที่ต้อง
ใช
ใช่
ศึกษาข้อกฎหมายให้ชัดเจนในการที่จะขายนะครับ
่ค่ะ ค่ะอ่า ตอนนี้นะคะก็หลาย ๆ ท่านน่ะที่อาจจะเคยซื้อทองออนไลน์
อืม
หรือว่าเคยประสบเหตุแบบนี้มานะคะ อยากให้ท่านเอ่อฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งค่ะในการเลือกซื้อทองทั้งในทั้งออนไลน์ แล้วก็ทั้งไปซื้อที่ร้านนะคะว่าควรจะต้องมีการตัดสินใจหรือว่าดูยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะ ในเรื่องของการซื้อทองออนไลน์นะคะ
ค่ะ
คือเป็นผู้ประกอบธุรกิจรายใหญ่จริงเขาก็มีมีขายทางออนไลน์
อืม
นะคะหรือรายย่อยๆอันนี้เราก็ต้องดูว่าเราเราเชื่อมั่นไหมเชื่อมั่นก็คือเขามีตัวตนจริงไหม
อืมครับ
นะคะหรือเคยเคยซื้อกันไหมแต่ตามที่บอกไปอะทองเนี่ยมันก็สำคัญเนาะ นะคะมันก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งเราควรที่จะได้สัมผัสตัวสินค้านะคะถ้าเป็นกรณีทองค่ะก็อยากจะแนะนำให้ไปซื้อตามร้านค้า
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะว่าก็สามารถติดต่อได้โดยง่าย หรือว่าจะไปเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นสินค้าอื่นนะคะ อย่างกรณีที่เรามีมีความเชื่อมั่นอ่ะในผู้ที่เขาขายอะไรต่างๆเนี่ย มันก็สามารถซื้อได้นะคะ เพียงแต่ว่ากรณีที่หลอกลวงปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการซื้อขายทักทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคะ แล้วก็มีการปิดหนีมีการบล็อก อันนั้นก็ตามหาตัวตนค่อนข้างยากนะคะ
อืม
ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะ
ครับ
แล้วเราสะดวกที่จะหาซื้อได้ทั่วๆไปอ่ะ ก็อยากให้ซื้อตามวิธีการปกติ
อืม
นะคะ
ไปที่
อืม
อันนี้จากใช่ใช่ค่ะ
ร้านน่าจะ อุ่นใจกว่าว่าอย่างนั้นเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
บางคนอาจจะชอบที่แบบไลฟ์เขาไลฟ์ขายเก่งนะ
ครับผม
บางคนก็ติดเป็นลูกค้า
มัน
มันก็
หรือมีหลาย
เนาะ
ล่อตาล่อ
ผลิตภัณฑ์
ล่อตาล่อใจด้วย
ใจแล้วมันก็เออแล้วจัด
ใช่
ราคาด้วยนะคะ
โปร ต้องต้องต้องระวังตรงนี้นิดนึงด้วยนี่ก็ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมแล้วด้วยหลักเกณฑ์ในการเลือกทองคำอย่างไรให้ปลอดภัยอย่างที่บอกไปว่าร้านทองต้องแสดงรายละเอียดให้ชัดเจนมีป้ายบอกราคาต้องชัดเจนว่าเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลใช่ไหมฮะแล้วก็มีการระบุปริมาณความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณนั้นๆระบุน้ำหนักให้ชัดเจนด้วยแล้วก็ระบุราคาสกุลเป็นเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์ก็ให้ชัดเจนด้วยในช่วงท้ายที่สุดอย่างนี้นะฮะอยาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามถ้าเกิดว่ามีข้อร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่นะฮะจะร้องเรียนกับทางสคบแจ้งได้ที่ยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะก็ถ้าถ้าปรึกษาข้อกฎหมายเนี่ยโทรสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกถ้าร้องเรียนนี่ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีแอปพลิเคชัน
อืม
โอ ซี พี บี Connect นะคะ สามารถที่จะโหลดได้หรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 โอ ซี พี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่หรือไป search ก็ได้นะคะใน Google นะคะว่าแจ้งเรื่องร้องเรียนหรือร้องเรียนสคบมันก็จะมี banner นะคะ ให้เราเข้าไปนะคะร้องเรียนได้แต่มันต้องแสดงตัวตนใช่ไหมคะมีเลข
อืม
ไอ ดี เลขนะคะ แล้วก็มีเรื่องของบัตรประชาชน แล้วก็ต้องกรอกรายละเอียดเลขที่บัตรอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่นะคะ ปัจจุบันเขาก็จะร้องเรียนผ่านทางระบบนะคะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อืมสะดวกกว่า
ก็ จากผู้บริโภคค่ะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัด
ทำยังไงฮะ
ร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกที่นะคะ แล้วก็เทศบาลอบตทุกแห่งนะคะ
อืม อ่าต่างจังหวัดก็สะดวกนะฮะที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกที่ก็สามารถที่จะไปได้เลยนะครับในช่วงท้ายแบบนี้ฮะฝากย้ำนิดนึงครับกับเรื่องราวของการซื้อขายทองออนไลน์ในส่วนที่จะเป็นข้อความรู้ให้กับคุณผู้ชมในช่วงท้ายครับ
ค่ะ เรื่องของการซื้อขายทองออนไลน์นะคะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่านะคะ
อืม
ต้องการให้ไปซื้อที่ร้านเลย เพราะว่ามันจะต้องมีการชั่งน้ำหนัก
ครับ
อืม
พอพอเขาส่งมาบางทีเราไม่มีเครื่องชั่งใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
มันต้องใช้เครื่องชั่งที่มันมาตรฐาน
ชั่งน้ำหนัก
เพราะว่ากรมค้าภายในเขาก็จะมีตรวจสอบตาชั่งอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ของกรมค้าภายในติดนะคะ ที่ร้านทองทุกที่ แล้วเขาก็จะมีการทวนสอบนะคะ ก็อยากจะให้ไปซื้อนะคะยังสถานที่นะคะตามร้านต่างๆนะคะ เรื่องของทองหรือแม้แต่เรื่องของสินค้าอื่นที่มันสำคัญมีมูลค่าสูงนี่ค่ะ หรือว่าสินค้ามันจำเป็นจะต้องไปไปเห็นนะคะ อย่างเช่นพวกรถยนต์มือสองปัจจุบันก็มี
อืม
ซื้อออนไลน์แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสินค้าลักษณะพิเศษเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ไปยังสถานที่ที่มันมีหลักแหล่งนะคะสามารถที่จะ
อืม
เปลี่ยนสินค้าได้นะคะ ถ้าเราไปซื้อผ่าน Facebook นะคะ หรือผ่าน ไลน์ มีการทัก ไลน์ เข้าไปเนี่ย มันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องของมิจฉาชีพ
อืม
นะคะ อันนี้ก็ฝากผู้บริโภคด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองหรือเป็นสินค้าอื่นนะคะ
ครับ
แล้วเราอย่าไปหลงเชื่อเรื่องของการโฆษณาที่ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ
อืม
ค่ะ
ที่มีการชวนเชื่อหรือว่าอาจจะมีการไลฟ์สดขาย นะคะ เราก็ต้องพิเคราะห์ดูรายละเอียดนะคะ ให้รอบคอบ
อืม
ก่อนที่ตัดสินใจที่จะโอนเงินนะคะ แต่หลังจากที่โอนเงินไปแล้ว เขาก็ต้องแจ้งรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนมาที่เราด้วย
ครับ
ถ้าเป็นทองก็ต้องมีน้ำหนักใช่ไหมมีรายละเอียดราคาการคิดคำนวณต่างๆเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะโอนเงินไปก็ให้ขอให้รอบคอบค่ะ
ค่ะ
ครับ
กับทุกๆสินค้าเลยนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาก็โทรปรึกษาสายหนึ่งหก
ครับ ติดต่อมาได้ที่สคบนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณทรงศิริจุมพลนะฮะรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ